ยังมาต่อนะท่านผู้ชม 2,400นะท่านผู้ชมเรียบร้อย
คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนและก็ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกมสล็อตนะอยู่ที่หน้าเกม Thai River Wonde หรือว่าเกมตลาดน้ำนั่นเองนะก็อยู่กับ UC88 เกมนะเพราะทุนมาที่ 16,000 บาทนะวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าจะแตกเท่าไหร่นะ กติกาของห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะมีตัว Y ตัวต่างๆนะ เขาดูไปนี้ 16,000 บาทขอบวกสัก 20,000 ก็พอนะไม่เยอะมากสำหรับวันนี้ใครที่ รับชมคลิปก็อย่าเหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะ มาดูกันว่าจะแตกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวละ30ไปก่อนนะคะเบาๆไปก่อนละกัน ตลาดน้ำนะก็เล่นในเวลาบ่ายโมงนะ สวยนะ สวยอยู่ ถ้ามีตัวโคนี่รู้เรื่องอะ มาเราซื้อ free game ไปที่ 2,200 แล้วกันนะ14 free game นะ มาดูกันว่า bet ละ30กับ14 free game จะได้เท่าไหร่เอ่ยนะ ตาแรกว่าวนะ ตาที่2มานะคูณตัวคูณไปเรื่อยๆคูณตัวคูณไปเรื่อยๆ สวยอยู่นะ มาต่อ big win ไปนะ648 บาทนะ โอเค สวย <coughs> อีก600นะ ดอกนี้800นะท่านผู้ชม โอ้โห ถ้ามีเคต่อแถว2แน่ตอนนี้ผมก็กำไรนะยังเหลืออีก ไอ้นี้นะ8 free game นะ ที่เหลือคือกำไรผมเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าได้นี่ต้องเลิกนะบอกเลยนะ ถือว่าแตกได้อยู่นะซื้อไปแค่ 2,200 นะยังเหลือ4 free game คูณ9นะ เฮ้ยแต่มาอีก 1,200 ไป มาต่อ เป็นเวนไป 1,326 บาทท่านผู้ชมบวกมาที่ 2,000 เลยนะมา ขอลั่นๆต่อสุดท้ายมา มาดิ ยังมาต่อเนื่องนะ ยังมาต่อเนื่องนะผักกัดมาเฮ้ยยังมาต่อนะ ก็บวกมาที่ 3,000 กว่าเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหซื้อไป 2,000 บวกมา 5,000 เลยนะท่านผู้ชม ทำเป็นเล่นนะ โอ้โหสุดมากมันมาก ตลาดน้ำนะสำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ ครบจบทุกความบันเทิงนะครับผม แต่ข้างนอกมาดิประกาศมาประกาศประกาศประกาศโอ้โหถ้าประกาศมานะ รู้เรื่องอ่ะ ขอเป็นละ50ละกัน สวยนะ ผมก็จะรอซื้อจังหวะด้วยนะผมไม่ใช่ซื้อฟรีเกมนะต้องรอจังหวะด้วยนะสำหรับใครที่ ดูจังหวะนะก็ดูเป็นถ้ามีตัว Y มาต่อแถวแถวนี้นะเป็นสีทองนะก็ซื้อ free game ได้เลยนะเนี่ยเป็นแบบนี้นะก็แนะนำให้ซื้อ free game เลยนะถ้าแบบตัว Y เยอะๆนะ ก็ผมแนะนำนะเป็นโสดล้ำนะสำหรับค่าย PG นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ลั่นๆไป ลั่นๆไปลั่นๆไป ลั่นๆไป ลั่นๆไป ไปซื้อไป3,700แล้วกันนะ โอเค42 free game ท่านผู้ชม มาดูกันว่าจะได้กำไรจากเกมนี้หรือเปล่านะ มาตาแรก ไม่มานะ ตาที่สองก็ไม่มา มา สวยอยู่ เคมา สวยอยู่เคมาโอ้โห ขอให้แบบค่อยตัวคูณมันเรื่อยๆนะ สวยอยู่นะ ไม่ต่อเนื่องนะครับ สวยสวยอยู่ สวยสวยอยู่ เราซื้อไปที่3,700นะท่านผู้ชม นี่เหลือ5 free game มาคูณ7นะ มาต่อได้ไหม ไม่ต่อเนื่องนะท่านผู้ชม ตานี้เหมือนจะ ขาดทุนนะ เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ผักกัดมาผักกัดอุ้ยผักกัดมานะ สวยนะ 2,200นะก็ยังเหลืออีก1,000กว่านะยังเหลืออีก3 free game นะ คูณ11นะตอนนี้โอ้โห โอ้โหขาดทุนแน่เลยนะอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะ ขาดทุนนะท่านผู้ชม ก็ขอซื้อเบิ้ลเลยนะกันนะ 7,500ไม่น่าไหว ผมขอเน้น bet เข้าดีกว่านะ bet ละ100เองนะ มา ลั่นๆอย่างเงี้ยถ้ามีตัวคูณนะท่านผู้ชม ดอกนี้น่าจะหลายหมื่นแล้วเนี่ย600คูณไหมนะ ก็สำหรับใครที่รับชมคลิปผมใหม่ๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ผักกัดมาปะ ผักกัดมาปะผักกัดต้องมาแล้วแหละ ดอกนี้สวยไปดิท่านผู้ชม970นะ ขออีกสักหน่อยละกันเพราะทุนนี้หมื่นตอนนี้ก็กำไรมาที่ 3,000 นะ สำหรับใครที่ตั้งเป้าไว้ก็ต้องเลิกนะ แต่ <laughs> ผมโลกนะ ขออีกสักหน่อยละกัน ดอกนี้นะผู้ชม เมื่อกี้ตัววายน่าจะลงมานะ ผมยังไม่เคยเบ็ดเข้าเลยนะ ขอลองหน่อยละกันนะเบ็ดเข้าว่าจะเป็นยังไงนะ คิวมาสวยเคมาต่อปะ มาต่อนะท่านผู้ชม เคมานะ คิวน่าจะมา คิวมาปะ คิวมานะ400นะ ยังมาต่อนะท่านผู้ชม 2,400นะผู้ชมเรียบร้อย เย้เค มาต่อปะ เรียบร้อยนะผู้ชม โอ้โห บวกมาที่กำไรมาที่ เท่าไหร่ ขอคิดแป๊บนะกำไรมาเท่าไหร่วะ 16,000 นะ ลบ 21,000 กำไรมา 5,000 นะผู้ชม What the fuck โอ้โหจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะ โอเควันนี้หวานเจี๊ยบเลยนะอุ้ยแถม อุ้ยแถมตอนท้ายนะท่านผู้ชม โอ้โหสำหรับวันนี้นะขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ